สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเจ็ดหนึ่งพาเพลินนะครับวันนี้จะมีอะไรให้เรา ไปชิมบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะพาไปกินอะไร ตัดจาก Airport Link มานะครับ ก็ตรงอย่างเดียวเลย ลงสะพานก็จะพบกับ สามแยกนะครับ เขาเรียกว่าอะไร สามแยก เราก็ทำการเลี้ยวซ้ายนะครับผม เวลาที่เราไป กินแล้วก็ ถ่ายนะครับเราไม่ได้แจ้งร้านนะครับว่าเราจะไปถ่ายเราก็คือแค่ตั้งใจมากินอุดหนุนนะครับ แล้วก็เห็นว่า ร้านนี้ที่ลงในเพจเนี่ย น่ากินแค่นั้นเองนะครับไม่เคย โทรนัดหรือว่าอะไร แต่เราอาจจะ ขออนุญาตเขาก่อนว่า พี่จะให้ถ่ายไหมนะครับ ว้าว
จะมากินน้ำกระท่อมสดเหรอ
38/4นะครับผมบอกก่อนนะครับ 38/4หลายคนก็คงจะรู้นะฮะว่าจะเป็นร้าน ป้านาหมูกรอบนั่นเองแทมแทม นี่นะครับ
อุ้ย
แทมแทมแทม ถึงแล้วครับผม นี่นะครับตั้งอยู่ข้างทางนี่นะครับ ไม่ได้บอกเจ้าของร้านนะครับมาเองนะฮะไม่มีหน้ามาอะไรทั้งสิ้นใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่ครับเราไปห้ามความคิดไม่ได้นะครับ ไปเลยครับไปชมกัน เบอร์นะฮะแล้วก็เมนูนะครับ ขึ้นชื่อที่แก่โลกก็โอ้ยนี่แกงส้มชะอมน่ากินมากเลยนะครับแล้วก็ หมูทอดกระเทียมกะเพราหมูกรอบนี่นะครับ ป้านาตามสั่งครับ30 บาทเป็นกันเอง สวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้ร้านป้านาปะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับมาตามรีวิวนะฮะ ของแท้ ในเพจลาดกระบังนะครับดูครับวันหนึ่งทำกี่กิโลครับเนี่ย
ประมาณ 15-20 โลค่ะ
อ๋อทุกวันแล้วก็หมดทุกวัน
ค่ะทุกวันค่ะ หมดทุกวันค่ะ
ขายตรงนี้มากี่ปีแล้วครับ
ขายไม่แค่ยังไม่ถึงปีเลยค่ะ
อ๋อ
ปกติจะอยู่โน่นตรงข้างเทคโนแต่ก่อนนะคะ
ครับครับ อ๋อครับย้ายมาตรงนี้
ก็ย้ายก็ไม่เชิงว่าย้ายมาที่นี่ก็ประมาณ เลิกขายประมาณได้ประมาณ2 ปีค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ข้าวจานหนึ่ง50 บาท จะเยอะขนาดไหนในเหมือนในรูปหรือเปล่านะครับ เมนูที่ฮิตๆก็คือกะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบคะน้าหมูกรอบ
อืมครับ
ปลาหมึกผัดไข่เค็มอย่างเงี้ย
ครับผมขอกะเพราหมูกรอบไข่ดาวเผ็ดๆเลยจานหนึ่งครับแล้วก็
โอเคค่ะ
หมึกไข่เค็ม
โอเค
ครับ ยังไงนะเมื่อกี้ป้านาบอกว่าไงนะครับ ข้าวอะไรนะ
ข้าวเยอะข้าวน้อยเพิ่มได้แต่ไม่คิดตังค่ะ
เราเพิ่มได้เลยโอ้โหเนี่ยครับ
ไม่คิดตังนะคะเป็นข้าวหอมมะลิอย่างดีเลยนะมาดมได้เลยหอมเหมือนคล้ายๆใบเตย
เนี่ยครับ ของกินเราต้องมีการรีวิวให้เห็นนะฮะว่าป้าแก
ค่ะ
ขายเนี่ยด้วยความที่ว่าเอ้ย เต็มที่ของแกจริง
เต็มที่ค่ะกำไรไม่พูดถึง
ๆ
ขอลูกค้ากินแล้วมีความสุข
เดี๋ยวขอตอนถ่ายได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวขอไข่ดาวก่อนเนาะ
นะครับ ให้แบบปกติเลยนะไม่ต้องแบบว่า
ค่ะปกติค่ะใช่
แบบว่าไม่ใช่มาถ่ายแล้วแบบให้เยอะเอาแบบ
ค่ะไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเปรียบดูในรูปเลยได้เลย
ได้เลย
อ่า จริงนะ
ดูครับฟังเสียง
สั่งได้เลยไหมคะอ๋อจดให้หน่อยค่ะลูก
ดูนะครับ ออกแรงแค่นี้นะฮะ
นี่ค่ะ
ดูครับความกรอบฟังเสียง
นี่นะคะหนึ่งจาน
ประมาณนี้นะครับ
ค่ะประมาณนี้ไม่จกตาใครๆ
เอาเลย ผมขออนุญาตปั้นพี่นาฮะเรียกพี่นาดีกว่าพี่นาถ่าย
เรียกได้ค่ะยังไงก็ได้ค่ะ
ดูครับ
ป้างขอกระดาษค่ะ จะถุนนิดหนึ่ง
ดูครับสีสัน
จ้านี่ค่ะ
กินเข้ากล้องเลย
ค่ะใช่ ลูกกระดาษอยู่นี่ค่ะลูกโทษทีนะคะลูกค่ะ นะคะ
อันนี้คือข้าวของนี่ฮะจานหนึ่ง50 บาท
จานหนึ่ง50 บาทพอกินนะคะกินสองคนอิ่มได้เลยเนี่ย
โอ้โห ก็ไข่ดาวของผมก็ราดมาเลยนะฮะ
จบเลยค่ะอันนี้ไปกินก่อนเนาะเดี๋ยวทำปลาหมึกผัดไข่เค็มแป๊บ
ได้เลยครับแล้วก็ไข่เค็มปลาพริกนะฮะแบบโอ้โหน้ำปลาพริกนี่แบบ ดูแล้วสีเนี่ยคือ
เสียงหน่อย
ใหม่ๆเลย มันจะ พริกมันจะไม่ดำนะ ลองดูนะครับ อันนี้พาเพื่อนบ้านมาด้วยนะครับ เป็นคนที่ชอบกินกะเพราเหมือนกันถูกป่ะ
ครับ
เราอยากรู้ว่ารสชาติเป็นไง ลองก่อน
อืม
เป็นไง
เค็มครับ
เอา
เจอน้ำปลาเดี๋ยวก่อน
เจอน้ำปลาเค็มมาสิ
แต่หมูอร่อยฮะหมู
กรอบความกรอบลองชิมแบบ
เดี๋ยวลองแบบไม่โดนน้ำปลา
ลองแบบไม่โดนน้ำปลา
อืม
อันนี้คือหมูกรอบจริงๆหมูกรอบจริงๆต้องเป็นอย่างนี้นุ่มแล้วก็กรอบ
นุ่มนุ่ม นุ่ม อ่า
แล้วก็รสชาตินี่ถือว่ากลางๆกินได้
กินได้อร่อยครับ
อร่อย50 บาทด้วย
โอ้50 บาทเหรอ
สุด
ถูกมากครับ
ๆนี่ครับร้านมะนาครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าผัดไข่เค็มจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือผัดไข่เค็มปลาหมึกนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับพี่โนลองชิมสิ ไงเป็นไงเป็นไง
ก็อันนี้หน่อย
สีสันน่ากินนะ
ครับ
ทำไมด้านก่อน
ผ่านไหม
ผ่านครับผ่านออกจะหวานหวานนิดๆเค็มๆอืม
มือเค็มมันต้องออกหวาน
อืม
นิดนึงแล้วก็มีเครื่อง
อืม
แน่นถือว่าแน่นนะพริกเคี้ยวตัด
แน่นฮะแน่นฮะ
นะครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
นี่นะครับหมึกผัดไข่เค็มนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมนะครับ ก็ หน้าตาประมาณนี้นะครับปลาหมึก มีพริกหยวก ลุยครับ ถ้ามาแล้วไม่สั่งนะถือว่าพลาด หมึกนี่กรอบ ไม่เหนียว รสชาติของอาหารหวานเค็ม มีหมด ต้องลองครับ อร่อย very good อันนี้ข้าวผัดของน้องน้ำมนต์นะครับดูนะครับโอ้โหถือว่าเยอะมากเลยนะครับเป็นไงหน้าตาน่ากินไหมลูก
ลองดู
ลองรีวิวให้ลุงซิเป็นยังไงข้าวผัดของร้านพี่นา
ป้านา ร้อนไหม
เราเรียกพี่ไงจะได้เยอะๆ
เป่าก่อน
ไม่เป็นไร
เป่าก็ได้ลูกมันร้อน ตามสั่งมีหลายอย่าง
อันนี้ก็น่ารักอ่ะน่ารักไปหมดเลย
อร่อยไหม
ป้าลองชิม
เอ้าไปแย่งหลานกินอีก
ก็ชิมจะได้รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเออ
เลย เออ
อืมอร่อยข้าวผัด
อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
ไม่มันด้วย
นี่สุดยอดผ่านนะครับร้านนี้
หวาน
กะเพรา ข้าวผัดแล้วก็หมึกไข่สุดยอดครับ The best เลยครับ
ร้านนี้ห้ามพลาด
เห็นไหมร้านนี้ห้ามพลาดหลานบอกเอาเลยกินเลยลูกมาเพิ่มอีกนะครับอันนี้คือมีไข่ดาวนะครับอันนี้คือไม่มีไข่ดาวนะครับผม
มาแม่ขอถ่ายรูปหน่อย เร็ว พอถ่ายค่ะแม่ขอถ่ายรูปหน่อยลูก
ดูครับ นี่ครับ เริ่มนะครับเริ่ม ชิมหมูกรอบก่อนนะครับ
เยอะมาก
ต้องบอกว่ากำลังดีนะครับ ต้องลองชิมดูก่อน ข้าวนี่ก็ไม่พอเพิ่มได้อีก ใช้ข้าวหอมดีด้วย ข้าวอ่ะนิ่ม
อืม พอแล้วจานเดียวผมก็พอ อืมจะได้กินที่ต่อ
อันนี้ หมึกไข่เค็มกับพริก
กำลังดี ถือว่าไม่น่าเกลียด ดี นี่อัดอยู่
พูดได้
อ๋อผม
คุ้มอ่ะ
ว่าอร่อยหมึกผัดไข่เค็มนะอร่อยกว่าตรงร้านราชา ไอ้ตรงใต้สะพาน อันนั้นอ่ะ คนละเรื่อง
คนละเรื่องกันเลยใช่ปะ
คือถึงใช้หมึกดีแต่ว่าถ้าผัดไม่อร่อยก็จบ
อืม อืม
หมึกไข่เค็มอ่ะ
อืม
เพิ่มความเผ็ดหน่อยนะครับ
อืม
พริกน้ำปลาดูนะฮะของแท้อร่อยนี่ต้องเป็นแบบมีกระเทียม เราไม่เอาน้ำปลาเพราะเดี๋ยวมันเค็มเราแต่พริก
อืม พอ
มาลุย เผ็ดๆอย่างนี้เลย
อือหือ
เผ็ดอย่างนี้เลย เหงื่อเริ่มมาละ เหงื่อ
อืม
เผ็ด เผ็ดสะใจครับแบบนี้
แม่ดูดูนี่
อืม
ตัวนี้แม่
มากินแล้ว
5ให้เท่าไหร่ครับ5
อืม
เต็ม5ให้เท่าไหร่
อันนี้เหรอฮะ ให้สี่ก็ได้สี่
4เลย ถือว่า
ผ่านฮะ
ผ่าน
เหมือน ผมว่าดีกว่าที่เราสั่งกินแถวๆในบ้านนะ
ราคาไม่แรง
อืม
ก็เท่ากับในบ้านที่ขายกัน
อ่า
บางร้านแบบ
บางร้าน60
60ด้วยซ้ำ
อืม
ออกมาไกลหน่อยแต่ว่าอร่อย ก็โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ครับ อยากให้พี่นาฝากร้านหน่อยครับยังไงครับ
เดี๋ยวนะ
ฝากถึงคนที่ไม่เคยลอง
ฝากถึงคนที่ยังไม่เคยลองกินมากินร้านป้านาได้นะคะ
ครับ โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรายการนะครับเขียนไว้ชัดเจนว่าราคาเท่าไหร่นะฮะอย่าง อะไรนะหมึกไข่เค็ม ก็ เขียนเป็นกับข้าวนะฮะอันนี้ก็คือ60 บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะครับแล้วก็ ร้านสะอาดนะครับ ตอนป้าทำก็ใส่แมสนะฮะดู ชัดเจนนะฮะทุกคนก็มีการป้องกัน มีการกันนะฮะ โซนแล้วก็ ถือว่าโอเคนะครับลองมาทานกันดูครับมีสแกนด้วยนะครับ ทันสมัย โอเคครับยังไงฝากทุกคนติดตามร้านป้านาด้วยนะครับผมสวัสดีครับ